สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้เราทอดปลานะครับ วันนี้ อืมอร่อยอร่อยแล้วนะครับ โอ้โหปลาทำไมมีไข่ครับผม
ปลาไข่ทอด
<laughs> ปลาไข่ทอด
อือฮึ
มีฮอทดอก
อันนี้ก็เป็นขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาไก่
น้ำยาไก่
ผมเพิ่งเห็นนะครับ
ทำเอง
สูตรด่วนของน้องนิวเนี่ย ไม่เหมือนใครเลยนะครับ เอาอกไก่นะครับ เอาอกไก่มาต้ม แล้วก็ปั่นใส่เครื่องขนมจีนนะครับ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปั่นเข้าไป
โอ้โห
เราไม่มีเนื้อปลาไง
โอ้โห
เราไม่อยากไปตลาด
คือขนมจีน ขนมจีนน้ำยาสูตรน้องนิวนี่นะครับ พูดได้ว่า
มันก็จะข้น
คนที่กำลังจะแบบเข้าฟิตเนสเนาะ หรือว่ากำลัง diet อาหารแบบ clean clean หน่อยนะครับ
คนที่ต้องการโปรตีน
โปรตีนสูงเนี่ย ผมว่ามันใช่เลยนะ มันได้ทั้ง เลือด นะครับ ได้ทั้งเนื้อไก่ที่เอามาปั่นและทำเป็นน้ำขนมจีนนะครับ สุดยอดมากเลย นี่เป็นน้ำน้ำยา ราวนะครับ
เข้มข้นเหมือนเนื้อปลาเลย
เข้มข้นเหมือนเนื้อปลาเลยแต่อร่อยกว่านะครับ เนาะทานกับ ส้มตำ ส้มตำนะครับ ใส่เม็ดกระถินนะครับ ยั่วๆมากเลยนะครับ แล้วกินกับฮอทดอก ทอดหอมๆนะครับ
ฮอทดอกแดงในตำนาน
กรอบๆนะครับผมฮอทดอกแดงในตำนานนะครับ น้องนิวบอกก็
ฮอทดอกแหลมทอง
ฮอทดอก <laughs> แหลมทอง อันนี้เราไม่มีการโฆษณานะครับ แต่ว่าเราชอบกินเนาะ นี่ทอดปลาก็กรอบนะครับ ทอดสูตรน้องนิวนี่พูดง่าย ๆ ก็คือ กินได้หมดทั้งก้างทั้งหัวทั้งคีบทั้งหางทั้งอะไร ฟังเสียงนะครับ นี่นะครับ ดูสิครับ ดูสิครับ เสียงกรอบมากเลย กินได้หมดเลยนะครับเนาะทานกับอะไรครับข้าวเหนียว ร้อนๆนะครับ ผมข้าวเหนียวมาจาก หญ้าจิมนะครับเนาะที่เราปลูกที่เขานะครับ อร่อยอร่อยนะครับ
มาค่ะทานข้าวด้วยกันวันหยุดนะคะ
ทานข้าวด้วยกันวันนี้เป็นวันหยุดของหมูป่าคาเฟ่นะครับ ผม อย่าลืมนะครับ อุดหนุนผลิตภัณฑ์นะครับของ หมูป่าคาเฟ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโกโก้นะครับ กาแฟ สามสิบสอง in one เพื่อสุขภาพ เบาหวานความดันไขมันทานได้ และก็ กาแฟ ดำสำหรับคนที่ชอบแบบ ปิดปาร์ตตาสว่างนะครับ กาแฟปี้เป่านะครับ ผมสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ผมเนาะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับอาหารเย็นนี้นะครับยั่วๆจ้า ด้วยส้มตำนะครับ มีขนมจีนนะครับ แล้วก็มีปลาไข่ทอดนะครับ กินกับอะไรครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผม เรามีสูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับ กินยังไงเราถึงไม่อ้วนนะครับ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ